สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inside Thai League ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวสุด Insight ของวงการฟุตบอลไทย EP นี้ครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชุดแข่งขันครับ ก่อนหน้านี้ครับเราได้ไปติดตามชุดแข่งขันของวงการฟุตบอลไทย ทั้งหายากและก็มีแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ใน EP นี้ครับเราจะไปติดตามนวัตกรรมของการผลิตชุดแข่งที่รักโลกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรากำลังพูดถึงนวัตกรรมที่มีชื่อว่า DryDye ครับ ซึ่งใช้กันทั่วโลกและล่าสุดกับวงการฟุตบอลไทยด้วย ไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ กับคุณกันทวัฒน์เย่ทายาทรุ่นที่ 3 ในเครือเย่กรุ๊ปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมกันตวัฒน์เย่นะครับ ชื่อเล่นชื่อมิกกี้ เป็นรุ่นที่ 3 ของบริษัทในเครือเย่กรุ๊ปครับ ก็ทางผมก็เป็นผู้บริหารของแบรนด์ YG ครับ คือข้อดีของทางเราครับ คือเรามีนวัตกรรมตัวหนึ่งชื่อว่า DryDye เป็นนวัตกรรมที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม คือตัวนี้ครับเป็นการย้อมผ้าด้วยไม่ใช้น้ำครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกทำไมมันถึงสำคัญ มันเกิดจากที่ว่าปกติครับธุรกิจสิ่งทอข้อเสียของมันคือมันใช้น้ำเยอะมาก แค่บริษัทของเครือเราครับ 60 ล้านหลาต่อปี แปลว่าเราใช้น้ำ 1,500 ล้านลิตร ในการย้อมผ้าทุกๆ ปี ยิ่งตอนนี้ครับมีเรื่อง climate change conference เข้ามาเรื่อง carbon offset เรื่อง carbon footprint นะครับทางเรามองว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเลยคิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า DryDye สินค้า DryDye ชิ้นแรกใช่ไหมครับก็คือเป็นผ้าครับเป็นผ้าที่เอาไปทำพวกชุดออกกำลังกายนะครับก็ถ้าเห็นจากทางแบรนด์ต่างๆ จะมีคำว่า DryDye อยู่บนเสื้อของทางเขา นั่นแปลว่าผ้าชิ้นนั้นมาจากทางโรงงานผมซึ่งนวัตกรรม DryDye คือการย้อมผ้าด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ครับเรามองไปอีกว่ามีคนแค่บอกว่าอยากทำ carbon offset คือเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกให้หมด แต่เรามองว่าเราจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราก็เลยผลิตเครื่องมานะครับมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้มันอยู่ที่ใน supercritical stage ซึ่งตรงนี้ครับมันสามารถเอาผงสีเข้าไปบนตัวผ้าได้ สโมสรระดับโลกที่ได้มาใช้กับทางเราใช่ไหมครับ ก็คือจะมีทาง Leicester City มีทั้งทาง FC Bayern Munich ครับ สิ่งหนึ่งที่ทางเรามองเห็นจากทาง Premier League ครับ ผมเห็นว่าทาง Premier League เขาจะมีเรื่อง Sustainability Score ของแต่ละสโมสร ซึ่งทางผมก็คิดว่าพอสโมสรในไทยได้เริ่มใช้นวัตกรรม DryDye มากขึ้นครับ ก็ถ้ามีตารางเนี้ยเพื่อมาเปรียบเทียบกันของแต่ละสโมสรก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเช่นกันครับ คนไทยเราชอบไปวิ่งที่โอซาก้าใช่ไหมครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเขาไปเห็นนวัตกรรมตัวโอซาก้ามาราธอนว่าเขาใช้ DryDye เขาเลยมาติดต่อทางบริษัททางเรา ความจริงเราสามารถมายกระดับการกีฬาในประเทศไทยได้นะเขาบอกว่าตรงเนี้ยทางแบรนด์ YG สามารถเข้ามา plug in ในด้าน Sport Provider ได้ ทางเราก็ได้ไปทำร่วมโปรเจกต์แรกครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรก็คือ KUFC เนี่ยนะครับปี 2022 ครับก็ปีนั้นเราก็เลยมองว่าเราจะมาเข้าร่วมใน Thailand League ใช่ไหมครับเราก็เลยมองว่า Thailand League เราต้องการ 1 ทีม T2 ต้องการ 1 ทีม T3 ต้องการ 1 ทีม ก็เลยเราได้ไปคุยกับทาง True Bangkok กับทางอาริซึ่งเขาก็เห็นเรื่องคอนเซปต์ของทาง DryDye แล้วก็อยากเป็นส่วนร่วมในส่วนหนึ่งก็เลยได้ True Bangkok มา อันนี้นะครับก็มาดูกันเนื้อผ้าของทางตัว True Bangkok เมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วกันครับจะเห็นว่าเราจะมีทั้งการพิมพ์บนเนื้อผ้าแล้วเราก็มีลายพิเศษของทางอาริเข้าไปด้วยเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นการผลิตที่มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่า เครื่องทอปกติไม่สามารถทำเป็นลาย3มิติได้ครับตรงนี้ก็ทำให้ผิวสัมผัสนุ่มใส่สบายนะครับจะมีนวัตกรรม DryDye อยู่ตรงนี้ครับ แต่เรื่องการทอครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบก็สำหรับทางแบรนด์ YG นะครับได้มีร่วมงานกับทางชลบุรีกับทางระยองซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลทั้งคู่เราเลยเน้นเรื่องวัตถุดิบต้องมาจากขวดพลาสติกที่เก็บมาจากในทะเลเรามาใช้รีไซเคิลซ้ำแล้วก็มีดีไซน์ลวดลายต่างๆเช่นชลบุรีครับจะเป็นลายตะข่าย เราดีไซน์ขนาดขึ้นมาให้ว่าเป็นขนาดเท่ากับตะข่ายของแหอวนว่าแหอวนที่ถูกกฎหมายครับจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ส่วนของทางระยองครับระยองเขาเป็นม้านิลมังกรเนาะแต่เขาก็บอกว่าทางระยองก็ดังเรื่องผลไม้เหมือนกันมีลายสับปะรดบ้างชุด Third Kit ของเขาเลยมีคอนเซ็ปต์มาจาก สับปะรดครับ ถ้าเป็นเนื้อผ้าของทั้งทางระยองกับทั้งทางชลบุรีใช่ไหมครับเราก็ใช้เส้นด้ายที่เป็นมาจากขวดพลาสติกเหมือนกันเพราะว่าแบรนด์ identity ของทางเราคือเรื่อง sustainability innovation เนี่ยแหละครับคือของตัวระยองใช่ไหมครับเราก็มีเสนอตัวเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าลายพิเศษขึ้นไปเรียกว่า เนื้อผ้า double knit เราใช้เส้นด้ายพิเศษ คือเป็นเส้นด้ายที่ว่าจะมีความบางและหนาและทนกว่าเส้นด้ายปกติแล้วเราก็จะมีการตัดเย็บแบบพิเศษเราเอานวัตกรรมที่เราใช้กับทางแบรนด์ต่างประเทศครับมาเอามาใช้ที่ไทยด้วย อันนี้ครับส่วนนี้ครับนี่ก็คือของตัวในสโมสรไทยลีกเราในฤดูกาลนะครับก็เป็นตัวของทาง ระยองนะครับนี่เราจะเป็นการพิมพ์ลายเกล็ดมังกรของม้านิลมังกรเข้าไปครับชิ้นหน้าผ้าก็คือจะเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีจะเป็นผ้าเรียบครับเพื่อที่จะแบบมีลวดลายที่มันชัดเจนครับและส่วนด้านหลังนะครับเราดีไซน์มาว่า ให้ผ้าเมชครับอยู่ตรงรักแร้ใต้รักแร้เราจะได้ระบายอากาศได้ดีขึ้นครับระยองปีนี้ครับเป็นเกรด player หมดเลยครับ ก็สำหรับการดีไซน์ใช่ไหมครับคอนเซปต์ของการดีไซน์ต่างชาติเขาจะเน้นเรื่องแนวมินิมอลก็จะเห็นทุกๆปี สโมสร ต่างๆคือสมมติปีที่แล้วลวดลายเป็นเชิงคุมโทนปีต่อมาก็ยังคุมโทนเหมือนกันแต่จะมีการปรับเปลี่ยน ที่ เล็กน้อยแต่ของประเทศไทยครับจะชอบเน้นเรื่องสีที่สดใสแล้วก็จะมีดีไซน์แตกต่างเพื่อที่จะได้ให้กลุ่มลูกค้าของทางไทยลีกครับเห็นความชัดเจนจะได้มาซื้อซ้ำเรื่อยๆและมาซื้อได้หลายๆตัวในหนึ่งฤดูกาลก็จะเห็นว่าของทางระยองก็จะฉีกแนวไปเลย First Kit ของทางระยองจะเน้นแนว traditional เป็นลายเกล็ดนิลมังกรชุดที่2ก็ลิงก์ถึงเมืองระยองก็คือจะเอาลายอักลักษณ์ของตัวระยองเข้าไปส่วนตัวที่3ก็จะแบกแนวเป็นแนววัยรุ่นเอาลายสับปะรดเอามาทำณปัจจุบันแบรนด์ YG ของเราตอนนี้ก็อยู่มาปีที่3นะครับก็ร่วมประหยัดน้ำได้แล้ว1ล้านลิตรครับประหยัด carbon footprint ได้ถึง 50,000 กิโลกรัมครับผมจะมีพาไปดูห้องแลบด้วยเหมือนกันครับเราจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มี ห้องแลบที่สามารถ certify ให้กับด้านนอกได้เพราะเราได้ ISO 17025เนี่ยครับเดี๋ยวจะได้ไปดูว่าการ develop เสื้อผ้ากีฬาครับมันซับซ้อนขนาดไหนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตรงกลางของห้องแลบของเรานะครับ ก็ห้องแลบของเราจะตรวจสอบอะไรก็ตั้งแต่ที่เราเห็นเลยครับตั้งแต่เส้นด้ายสีในการย้อมน้ำในการย้อม ผงสีเคมีในการย้อมทุกอย่างสามารถตรวจสอบทั้งหมดได้ที่แลบแห่งนี้ของทางเราเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราผมพาไปดูกันข้างในว่ามีเครื่องตรวจสอบอะไรบ้างครับ นี่เครื่อง3เครื่องนี้ที่อยู่ข้างหลังของผมใช่ไหมจะเรียกว่า True Burst คือเป็นการทดสอบความแข็งแรงของผ้านะครับเพราะว่าแต่ละเครื่องก็คือจะมี standard ไม่เหมือนกันเครื่องนึงเป็นของทางอังกฤษเครื่องนึงเป็นของทางอเมริกาและเครื่องนึงเป็นของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่อง snagging tester ครับก็จะเห็นพวกลูกตุ้มใช่ไหมครับลูกตุ้มเนี่ยครับจะกลิ้งอยู่บนเนื้อผ้าเพื่อจะดูว่าผ้าจะลุ่ยไหมผ้าจะขาดไหมเนี่ยครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากในไทยลีกเพราะว่านักกีฬาก็มีดึงกันบ้างมีข่วนกันบ้างครับก็ต้องให้ดูว่าเสื้อผ้าของเราจะคงทนได้ขนาดไหนครับต่อมาครับเครื่องทำนาครับดูเรื่อง permeability ซึ่งก็คือว่าการระบายอากาศได้ดีขนาดไหนจะดูว่าเนื้อผ้าเราครับดึงดูดน้ำได้เร็วขนาดไหนและระบายน้ำได้เร็วขนาดไหนครับก็จะเห็นว่าบางทีเสื้อบางตัวใส่แล้วชุ่มน้ำไม่ระบายอากาศหรือบางตัวชุ่มน้ำผ่านอากาศดีก็ต้องผ่านการตรวจสอบแบบนี้ก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ได้เห็นตัวลูกกลิ้งที่เป็นลูกตุ้มอยู่ใช่ไหมครับที่อยู่ด้านนอกแต่นี่จะอยู่ด้านในครับนี่จะเป็นระบบ peeling ของทางยุโรปและนี่จะเป็นระบบ peeling ของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่เครื่องดูเรื่อง elongation กับ recovery นะครับก็คือเหมือนในไทยลีกเราครับเวลาเล่นฟุตบอลกันนักกีฬาก็จะดึงเสื้อบ้างทำอะไรบ้างครับจะดูเรื่อง tearing strength ก็คือดึงไปแล้วขาดไหมแต่สำหรับของตัวเราครับกลุ่มลูกค้าที่เราทำให้ครับของพรีเมียร์ลีกครับจะมีใส่สแปนเด็กเข้าไปด้วยสแปนเด็กคือยางจะดูว่าผ้ามันยืดแล้วมันหดกลับเข้ามาเดิมเดิมด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็จะมาทดสอบกันที่เครื่องนี้เนี่ยแหละครับ ก็จุดสำคัญของตรงห้อง lab test ของทางเรานะครับคือใบนี้นะครับก็คือเป็นใบที่ทางสมอ.หรือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับให้รับรองว่าเราได้รับ ISO 17025 ซึ่ง ISO 17025 นะครับเทียบเท่ากับการที่ว่า third party lab แบบพวก SGS กับ ITS ที่ทางพวกแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะจากอเมริกาจากญี่ปุ่นหรือจากยุโรปมาจ้างทางพวกเขาให้ไปตรวจสอบซึ่งทางโรงงานเราได้รับการตรวจสอบนี้แปลว่าเราสามารถตรวจสอบเองและส่งให้กับทางแบรนด์ได้โดยตรงครับณปัจจุบันนะครับ นวัตกรรม DryDye ของเราเนี่ยครับมี capacity อยู่ 10 ล้านหลาต่อปีทำทุกๆปีนะครับประหยัดน้ำไปแล้ว250 ล้านลิตรซึ่งมาถึงปัจจุบันนะครับเราสามารถประหยัดน้ำไปแล้ว 1,500 ล้านลิตรเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้แบรนด์ YG เราก็มาให้ความรู้ให้กับทางทีมสโมสรต่างๆว่ามันมี นวัตกรรมแบบใหม่นะก็อยากเชิญชวน สโมสรต่างๆมาร่วมใช้นวัตกรรม DryDye ด้วยกันนะครับ